สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เรามาตักบาตรด้วยกันนะคะ ตักบาตรทำบุญด้วยกันเนาะ
ว่าแม่ที่เผา แล้วใส่ไปได้ยากกันหลวงผู้ยอมที่อยู่
พระมาแล้วนะครับตอนนี้
พระกำลังมานะคะ
ครับพระมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็
สีเหลืองๆค่ะ
แม่คำใสนะครับ ก็จะมาช่วย ใส่บาตรกันนะครับ ครับพระมาแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ
1 2 3 4 5 ทำไมพระมาที่เดียวนี้
ครับ พระก็มาแล้วนะครับณตอนนี้ครับผมนี่ครับตาชาญ ตาชาญก็มาแล้วนะครับตาชาญมาแล้ว
พระมาแล้วนะคะ
มาใส่บาตร
สวัสดีค่ะ
มาใส่บาตรตรงนี้เหรอ
ค่ะมาใส่บาตรตรงนี้ค่ะ
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
สาธุ สาธุนะคะ ก็พระเข้าไปแล้วนะคะ ห้ารูปค่ะ ก็ทำบุญวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ก็ครอบครัวของป้าคำใส ลุงพล ป้าแตน แล้วก็ FC ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
เราต้องสวยแบบอบอุ่นนะคะ
เต่าทอง เกือบไม่ทันนะเต่าทอง
กับคุณเจ้าก็เดินทางพร้อมกับ ตาชาญเนาะค่ะเนาะ
ท้องฟ้านี่ก็สวยสวยนะคะ
ก็ พระคุณเจ้านะครับ ก็
ชมพู น้องชมพูบอกว่า สาธุโมทนาบุญกับสาวมน เผื่อเกิดใหม่ได้เจอกัน ไม่ต้องเกิดใหม่ก็ได้เจอค่ะ โควิดหมดนี่ได้เจอกันแน่นอนค่ะ
แล้วก็ ปู่เราก็สวยสวยนะคะ
เกิดใหม่เลยสาวมนซีดหมดเลย ตาเนาะลูกเนาะ
ปู่หลวงก็สวยนะคะ ปู่เราก็สวยสวย ไปดูลานแม่โสระพีนะคะ อันนี้ก็ลานพ่อปู่นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะตีฆ้องให้ลุงพลนะคะ ก็วันนี้ตักบาตรนี่ก็ ขอให้ชาวบ้านกกอกอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้พ้นภัย พ้นโรค พ้นภัยด้วยเทอญ ขอให้ทุกๆ คนรักกัน สามัคคีกันนะคะ ก็ตีครั้งที่หนึ่งก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน จงมาโปรด โปรดปราน ขอให้ลุงพลป้าแตนพ้นมลทินที่ไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงบันดลบันดาล ขอให้ลุงพลพ้นทุกข์พ้นยาก พ้นมลทิน พ้นเรื่องพ้นราว พ้นคุกพ้นตาราง ทำบาปไว้ชาติหลังก็ขอให้หมดสิ้นในวันนี้ด้วยเทอญ ต่อไปนี้ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญครอบครัวของป้าคำใสด้วยนะคะ สาธุ สาธุ ดิ๊กไปไหนดิ๊ก ดิ๊กเอ้ย ดิ๊กไปไหน ไปหาเพื่อนบ่ สงสัยไปหาเพื่อนนะคะ ไอ้ดิ๊ก ไปไหนลูก หืม ไปไหนเนาะ วันนี้จะไปไหนเนาะ ออกแต่เช้าเลยจ้า สวัสดีจ้า ไม่รู้ วิ่งไปเลย แต่ว่าวันนี้นิสัยดีเลย พระมาไม่กวนเลย เออ พระมานี่ไม่กวนเลยนะวันนี้ไอ้ดิ๊ก ส่องหาเพื่อนเลยดิ๊ก นิสัยมันดีนะคะ มันไม่ไล่พระเลยนะคะ ก็ลานโสระพีค่ะ เราก็มีอะไรก็มาขอพึ่งพาอาศัยบารมีของแม่โสระพีโสระดา เจ้านางสองพี่น้องนี่แหละค่ะ สาธุ สาธุ ขอให้บ้านกกอกจงเจริญเจริญด้วยเทอญ อย่าให้มีเรื่องมีราว ขอให้มีความสุขกันทุกคนด้วยเถิด สาธุ สาธุนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูโฆษณาด้วยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ป้าคำใสกกอกค่ะ